ค่ะท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้มาติดตามนะคะค
ฝันว่ากับแก่มันห้อง
แก่มันห้อง
ุณยายนะคะเพิ่นฝันดีนะคะ
บัดนี้พ่อใหญ่ตีได้ถามว่าเท่าเท่าเจ้าได้ยินว่ากับแก่ว่าหยังว่าซั่น
เออ
บัดที่นี่ มันห้องอยู่ทางแม่มพี่เด้
ว้าย
บัดที่นี่ข่อยก็ได้วางสิ ข่อยก็ได้ยินอยุ่นแล้วคือจังมันว่า086ข่อยได้วางสิ
ว้ายท่านผู้ชม
อัน บัดที่นี่ เราก็ได้ถามอีก
นี่
เท่าเท่าเจ้าได้ยินว่ากับแก่ห้อง พี่
ไม่ อันที่คุณป้าฝันนั่นบ่คะนี่มันก็
แม
คือจังมันเรื่องจริงเลยบ่
่น
6กับ 9
ฝันบ่เรื่องฝันบ่ได้แม่นเรื่องจริง
อันนี้เราฝันนะนี่คุณเล่
6กับ 9ตัวเดียวกัน
เราฝันว่ากับแก่ห้อง
กับแก้ห้องบอกเลข
ฟังคุณยายบอกก่อน
เออ
ค่ะครับโอ้ยเพิ่น
งวดวันที่1เมษายนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อันนี้คุณป้าเพิ่นฝันเด้
เออ
แม่น
คุณป้าเพิ่นฝันนะคะ
มันฝัน โอ้ย
เพิ่นฝันเห็นกับแก่นะคะบอกเลข
เขียวหยิบมีดออกแน่หยิบมีดออกแน่เฮาสิได้เซ็นชื่อได้น่ะ
นั่งบ่
เออ
บ่ได้ทายเอาเม็ด นะคะ
ของข่อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์เพิ่นอันนั้นคุณป้าเพิ่นก่อนแน่เพราะว่าอันงวดที่แล้วนี่นะคะ
ถือบ่
คุณป้าเพิ่นถูกสักตัวกว่าคุณป้า
ถือแต่โตด
ถูกแตะตด
บ่กล้าซื้อ 3 โตเพราะว่าอันบ่มีเงินก็ได้ไปซื้อโตด
นี่นะคะ คุณป้ามันเป็นคนดวงดีมีโชคนะคะเพิ่นฝันดีนะคะงวดนี้มาสัมภาษณ์คุณป้าอีกทีนึงย้ำให้ท่านผู้ชมฟังกัน
เออ
นะคะ
เทื่อกะกลับคืนน้ำเพราะว่าจังซี่จะเว้าให้ฟัง
นะคะ
เลขถือกันแล้วที่แรกแอดว่าแอดสิบ่ทันจะลง
แม่ป้าฝันนี่ตอนสีแก้งบ่หรือว่าฝันจังได
ตอนสิแจ้ง
มาคือฝันดีเถอะคุณป้าเหรอ
โอ้ สาธุ
บ่คือบ่ฝัน
เขาลูกนั่งนี่ก็แจ้ห้องอีหลีได้ห้องอยู่ทางแม่มห้องเพราะว่าหวำนี่มันลงไปทางหน้าข่อยเสียงมันัน่ะ
โอ้มาสร้างว่าแท้ แล้วว่าห้องอีหลีพร้อมเด้อท่านผู้ชมฟ งก่อนนะคะฟังคุณป้าบอกก่อนนะรายละเอียดก่อนเอา
อุ้ย
ห้องอยู่แม่มเผาผีพี่เนาะ
ว้า
ว้ายมันก็ก้องไปตัวเนาะ
เอาในความฝันเนาะ
เพิ่นฝันได้นี่แม่ป้า
ในความฝันบ่ลุกขึ้นมานั่งฟังเด็ดเสด็จขึ้นนู้มานั่งฟังก็ได้ว่ากับแจ้ก็ห้องอีหลี
ค่ะ
ไม่
ห้องได้ยินเพราะหวำหวำนี่ลงไปแต่ทางแม่มเผาผีพี่
ทีนี้
บ้านคุณป้าเพิ่นอยู่ใกล้วัดเด้ท่านผู้ชม
เออ
เพิ่นอยู่ใกล้หม่องเมมเผาผีน่ะแต่ว่าคุณป้าเพิ่นบัดฝันแล้วบัดยัง
ประมาณ100 เมตรหรือ200 เมตรบ่จากแม่มไปฮอดเถียงข่อย
เนาะ ประมาณ
เอาอันป้ามันก็ถือว่าประมาณนี้เด้เนาะก็โอ้ยก็ไกลเติบอยู่
ประมาณ 100 เมตร200 เมตร
จ้าแต่ว่าอยู่ใกล้เมมเนาะ ว้ายคนฝันเนาะ
เอาก็หูดีตัวลูกนั่งฟังค่ะ
ป้าดติตัว
ถือว่าฝันดีเด้ปกติคนเฮานอนนี่จะบ่ค่อยฝันแบบนี้เด้ท่านผู้ชมแต่ละคนนี่เนาะพิจารณญาณนะคะเพราะว่าบางเที่ยฝันโอ้ยงวดนี้คือบ่ได้เลขเนาะเนี่ยล่ะคือเฮาบ่ได้ นะคะทางกดคนมีฝันนี่จะได้นะคะ
อ่า อืม
แอดมินพิจารณาซอยคุณป้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่างวดที่แล้วคุณป้าเพิ่นก็ถูกนะคะ
อ่า
งวดที่แล้วก็มีโชคงวดนี้ก็ฝันดีก็ได้มาให้แอดมินนะคะแบ่งปันตัวเลขเนาะคุณเล่
อ่า จ้า
มาแบ่งปันตัวเลข FC นะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเนาะท่านผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวแอดเขียวบัดที่นี่สิตัว
นี่ จ้ะอ่ะมา
จังซี่ ที่แรกนั้นว่าสิบ่ทันเอามาลงเด้ไปนั่งเอาวันพระมื้อนั้น
โอเคค่ะ
บัดที่นี่เลขใกล้กันเลยจะเอามาเล่าซะบัดที่นี่เอามาเล่ามาคลิปเดียวกันเลยคลิปนี้
อ่ะเรา ค่ะค่ะค่ะเราคุณเล่ก่อน
เพราะว่าจังซี่ แต่ว่าให้อันหกจังซี่อาจจะเป็นเก้าก็ได้เนาะให้กลับเนาะก็บ่มีอีหยังหลายแม่นบ่ล่ะของยายก็ได้
อืมค่ะค่ะ
พอดีมื้อนั้นวันพระไปนั่งสวดแผ่เมตตาอยู่วนน้ำปูจอมปลวก
อืม
กับยายน้อยแต่ว่าหันคลิปนี้บ่ทันเอาลงเด้แต่ว่าจะเอามาลงใส่กันเลย
อื ม จ้ะจ้ะ
เออ
นี่นะคะ
อัน พอดีแอดกา ไอ้โอ้ยเป็นชั่วโมงพอดี
อื
แต่ว่ากะเฮาก็เอามาเป็นแนวทางเนาะ
ม จ้ะจ้ะ
กะจักสิแม่นหรือบ่แม่นเนาะกะเอา มาเล่าให้กันฟังแหม
มันจะเข้ากันกับคุณป้าบ่เนาะอ่ะ
โอ้ยเนาะ
เอาบอกมา สัมผัสคุณเล่นะคะตอนนี้คุณเล่เพิ่นมาเอาหวยอยู่ที่จอมปลวกนะคะเพิ่นจะเฮ็ดเป็นคลิปเดียวกันนะคะ
อัน เลขตัวนี้ก็บ่ทันว่าจะอยากเว้าออกไปเด้คิดว่าถ้าอยากเว้าตอนใกล้มือออก
อืม อืม
แต่ว่าแอดเห็นทัน โอ้ยแอดก็ว่าคักอยู่เด้
อ่ะ <laughs> ท่านผู้ชมรอนะคะ <laughs> รอลุ้นตัวเลขนะคะ
อันแอดได้นั่น089
อื
0กับ 8น่ะชัดชัด
ม ท่านผู้ชมนะคะ
ไปใกล้กันครับของไป
ของแม่ป้า
089แล้วบัดที่นี่แต่ว่าแอดก็เลยกันไว้เนี่ยเพราะว่าเก้าขอดหวงสี่เนาะแอดก็เลยว่าหรือว่า080
อืม
แอดก็เลยให้สองตัวซะแอดก็คล้ายๆว่ากันไว้เนาะ 089กับ080ของยายสอน086แต่ว่า6 เป็น9ก็ได้
ค่ะ โอ้นะคะ อันนี้ของเอ็ดเล่นะคะเพิ่นจะ
กลับหัวขึ้นก็ได้
บอกให้ฟังนะคะเพราะว่าเพิ่นไปเอาอันปูจอมปลวกนาคราชนะคะบัดนี้แอดมินบ่ได้มานะคะก็เลยมาเอาความฝัน
งาม ของยายสอนกับเลขงาม
แต่ของคุณป้านี่เพิ่นบัดฝันได้ว่ามันเรื่องจริงเด้อท่านผู้ชม
แมนเพิ่นฝันมาบอกเลยเด้อนี่
ฝันว่ากับแก่ห้องบอกเด้อท่านผู้ชมตื่นขึ้นกับแก่ห้องอีหลีเพิ่นว่าบอกคุณป้า
เออตุ๊กแกห้องบอก
แม่
นั่นมันยังมันสิมาดีท่มจังหวะคักแท้เจ้าว่า
เมื่อก่อนเพิ่นก็ถูก
ห้องอยู่ไกลพร้อม
โอ้ยวัดของเจ้ามันก็ไกลกันอยู่วัดกับ
ว้ายถ้าอยู่เมมก็บ่แม่นธรรมดาเนาะก็มีแต่
บ้านมันอยู่ใกล้วัดนะคะ อืม
มีแต่ผีเนาะ
ว้าย
<laughs> ก็ถือว่า
นั่นแล้ว
ห้องไปแต่ทางแม่มผี
คุณ
ก็ส่วนมากกับ
เนาะ
จ้า
วิญญาณน่ะล่ะเป็นวิญญาณเพิ่นจึงมาสามารถที่จะบอกเขาได้เพราะว่า
อืม
ถ้าแม่น
โอ้คุณป้าฝันดีเลยเพราะว่าเนี่ย
อันนั้นเพิ่นก็สิผิดศีลเพิ่น
เนาะคุณป้าเนาะ
ก็มีแต่จังซี่ล่ะที่จะสามารถที่จะมาให้ตัวเลขเขาได้นะเพื่อเพิ่นจะได้
อืม เจ้าฝันก่อนสีแกล้งหมอคุณป้า
แม่น
ว่าให้ท่านผู้ชมนะคะ ฝันก่อนสีแกล้งว่าสันคุณป้าเพิ่นว่า
มันก็ว่าอัด
8
อันนี้เมื่อ
เอเออัดเอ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 อยู่เสียงมันห้องไก่นะก็นั่งฟังอยู่เนาะ
อืม บ่ โอ้ นะคะ
ตอนนั้นเสด็จขึ้นเนาะเอา
อืม
ป๊าดอยู่ไกลปานนี้กูก็ได้ยินก็เงียงหูฟังเลย
ค่ะ
เงียงหูฟังโอ้อยู่ไกลปานนี้ยังห้องได้ยินอยู่ว่าซั่น
อ่า อืม
อืม
ก็ได้สอนให้พ่อใหญ่ปีฟังว่า
บัดนี้อันสอนเป็นตัวเลขนี่คือว่ากับแก่บอกเป็นตัวเลขเลยบ่
ในฝันนั่น
ในฝัน ว่าจังไดคุณป้าเอาย้ำให้คุณผู้ชมอีกรอบเนี่ย
อัน มันฝันจังซี่ว่า พ่อใหญ่ปีนั่นเป็นคนถาม
โอ
ค่ะ
เฒ่าเจ้าได้ยินบ่
้
เออ
กับแจ้มันว่าหยัง
โอ
เออ
พ่อใหญ่ปีเป็นค้นถามว่ากับแจ้มันว่าหยังเพิ่น
จ้า
ค่ะ
ว่า
จ้าอืม
เอาข้อยก็ว่ามันว่า086กันแล้วว่าซั่นเนาะก็ได้
อืม
อืมนี่เนาะ
ว่าจังซี่
โอ้โห
นี่นะคะท่านผู้
ถ้าปีก็ได้ถามอีก เจ้าว่ากับแจ้ว่าหยังว่าซั่น
อืม
อืม
โอ้ยมันว่า086ว่าซั่น
<laughs> นี่นะคะคนความฝันของคุณป้านะคะ
เออ
086
เออ
ถือว่าฝันดีนะคะบ้านบัด
งามเนาะ
อันนี้
หูเมื่อขึ้นกับว่ายินกับแก่ห้องอีหลีบัดนี้
เออ
โอ้เขาล็อกพอดี
กับแจ้ห้องได้ยินพ่อบำบำนี่ปูนห้องไปทางเม่มมันลงไปทางหน้าข่อยพุ่นเนาะ
อืม
อืมบ้านคุณป้ามันอยู่ไกลเมี่ยมนะคะไกลวัดเด้อท่านผู้ชม
เสียงมัน
อันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางนะคะ
ก็ใกล้ประมาณ 200 เมตรอยู่
200 เมตรอยู่เด้เนาะคุณป้าเนาะก็ไกลเติบจังน้อยอยู่ดอก
100 เมตร 200 เมตรอยู่ดิ
แต่ว่ามันก็อยู่ไกลคือว่าล่ะคนมันจะมีเส้นเนาะ
เออ
วันที่แล้วคุณป้าเพิ่นก็มีโชคนะคะ ก็เลยเพิ่นได้ว่าเพิ่นฝันแล้วเพิ่นว่า
โชคแล้ว สามตัว
สามตัวนะคะงวดนี้ก็ได้เอาตัวเลขนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
086นะคะท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ผู้ใดเข้ามารับฟังรับชมนะคะขอให้มีโชคมีลาภนะคะงวดวันที่1เมษายน2565เด้อท่านผู้ชมเด้อฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนำเด้อพี่น้องเพื่อได้เป็นกำลังใจนะคะ จะไปหาติดตามตัวเลขความฝันเด็ดๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเด้อค่ะยายเด้
จ้
อมาให้
ค่ะ
า
แนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมคะก็เอาไปพิจารณา
ค่ะแนวทางนะคะ จ้ะ
ดูเนาะค่ะท่านผู้ชมคะก็
อืมเมียนต่อ อืม
ใช้สติ ดุลพินิจ เนาะ
ค่ะ
เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะฝันดีเฮาก็
เอาไปเบิ่ง
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะแอดเขียวค่ะขอบคุณนะคะคุณยาย
เอา ลูกมาขอจับมือ เนี่ยนะคะ
อุ้ยงามอยู่เด้อ
สวัสดี